Unbox เลยนะครับ ของนี้หนึ่งกล่องนะครับก็จะมีปืนยิงตะปูแรงดันสูงนะครับแถมตะปู ยี่สิบ ตัวนะครับแว่นตาน้ำมันหล่อลื่นแล้วก็อะไหล่สำหรับเอาไว้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวมาลองใช้งานกันเลยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงไปที่แผ่นปูนอันนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับผมโหแน่นเลยนะไม่หลุดนะครับ อือหือติดแน่นเลยสามารถยิงปูนยิงไม้ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองยิงหน้ากากกล่องไฟไปติดกับแผ่นปูนอันนี้นะครับทดลองว่าเป็นกล่องไฟนั่นเองนะครับผมก็วางท่าลงไปนะเดี๋ยวผมจะลองยิงตัวกลางนี้นะครับ นี่นะครับผม ติดแน่นเลยนะต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงเหล็กฉากอันนี้นะจำลองว่าเป็นเหล็กกล่องนะครับผมก็จะหนาประมาณนี้นะครับ กดลงไปได้เลย ปืนยิงตะปูแรงดันสูงตัวนี้นะครับสามารถยิงได้ทั้งไม้ปูนเหล็กเหมาะกับงานใช้ในบ้านและก็ในอาคารนะครับเอาไว้ยิงแคมป์เดินท่อน้ำประปาได้ติดตั้งกล่องปลั๊กไฟแล้วก็รางสายไฟแล้วก็เป็นการลดขั้นตอนของการเจาะสว่านด้วยนะครับท่านใดอยากได้ปืนยิงตะปูแรงดันสูงดีๆแบบนี้นะครับกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ